สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือภารัตพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศี เมษนะครับผมในเดือน มีนาคมพ.ศ. 2565 นะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ สำหรับไพ่ที่ชาวราศีเมษจับได้ในครั้งนี้นะครับผมก็ได้ไพ่ใบนี้ครับสี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้านะครับผมเป็นไพ่ที่ดีมากๆใน ครั้งนี้เพราะว่ามันจะเป็นไพ่ทำนายเดือนมีนาคมนะครับผม ก็ไพ่เดือนมีนาคมเป็นดวงจรแล้วเราจะพูดถึงดวงชะตาพื้นดวงก่อนทุกครั้งก็วันนี้จะรีบรวบรัดนะครับผมไม่พูดยาวมากในดวงชะตาพื้นดวงแต่จะไม่เหมือนกันทุกครั้งในการทำนายดวงชะตาพื้นดวงนะครับผมแล้วก็จะเข้าสู่ดวงจรก็คือเน้นเดือนมีนาอาจจะมีเดือน กุมภาพันธ์หรือเดือนเมษายนก็คืออดีตปัจจุบันอนาคตนะครับผมก็เน้นเดือนมีนานะครับผม ผมจะบอกว่า ดวงชะตาพื้นดวงของชาวราศีเมษเนี่ย เป็นดวงชะตาที่ค่อนข้างพื้นดวงนะครับผมว่าเป็นอย่างไรเนี่ยก็คือค่อนข้างดี ทีเดียวนะครับสำหรับชาวราศีเมษเพราะว่า ราศีเมษเป็นราศีที่เป็นลูกแกะขนฟูฟ่องและอย่างหนึ่งคือคุณเคยได้ยินคำว่าขนแกะทองคำไหมค่อนข้างจะมีอิทธิพลสำหรับชาวกรีกมากเพราะว่า แกะเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวยเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นใจในตัวเองแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความ เขาเรียกว่าพลังแสงอาทิตย์เพราะว่าขนแกะทองคำไงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าไม่ว่าจะพูดบรรยายสังเขปอะไรก็แล้ว ก็ตามเนี่ย ราศีเมษเป็นราศีที่ ค่อนข้างจะทำอะไรรวดเร็วฉับไวมีความกระตือรือร้นสูงแล้วก็ค่อนข้างมีความ active ในตัวเองสำหรับบางคนที่เป็นชาวราศีเมษค่อนข้างนะครับผมมีความ hyper สูงมากก็คือเป็นเขาเรียกว่ามีความ hyper เราเรียกว่าอย่างนี้ก็แล้วกันแป๊บหนึ่งนะครับ คุณรู้จักโรค hyperactive ไหมก็คืออาจจะเป็นโรคทำอะไรเร็วเป็นโรคสมาธิสั้นอะไรอย่างนี้ เราก็อยู่นิ่งกับที่ไม่ได้เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษจึงเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในตัวเองสูง แล้วก็ค่อนข้างที่จะอยากทำนู่นอยากทำนี่หลายอย่างไปหมดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดชาวราศีเมษมีความโฟกัสในอะไรสักอย่างหนึ่งจะดีมากๆสำหรับชาวราศีเมษและจะประสบความสำเร็จได้สูงเพราะมีความกระตือรือร้นสูงมาก นะครับผม และชาวราศีเมษอันนี้เดี๋ยวรีบพูดเลยนะครับผม ก็พื้นดวงเพราะว่าราศีเมษเป็นราศีที่ผมจะพูดอย่างหนึ่งนะสำหรับชาวราศีเมษก็สั้นๆง่ายๆเลยว่า ราศีเมษ ต่อให้คุณเจอเรื่องการเงินการงานหรืออุปสรรคอะไรต่างๆที่เข้ามาในตัวราศีเมษหนักๆก็ตามยิ่งที่ผ่านมาเนี่ยหนักๆหรืออะไรต่างๆที่ว่ามีผลกระทบต่อการเงินของคุณหนักๆเลยหรืออุปสรรคอะไรต่างๆแต่ราศีเมษก็ไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินจนถึงกับขนาดไปขอใครเขากินหรอก ผมพูดได้เลยนะเพราะว่าราศีเมษไม่มีทางเดือดร้อนเรื่องการเงินแบบว่า แบบชนิดที่แบบล้มหมอนนอนเสื่อไม่มีทางยังไงก็มีกินมีใช้เป็นคนที่ไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินนะครับผมพูดตรงนี้ และไพ่ใบนี้ทำนายถึงดวงจร ก็คือเป็นไพ่ที่ดีด้วยราศีเมษจะเริ่มดีขึ้นมาแล้วก็พบกับสิ่งที่เป็นสุข ใช้คำนี้เป็นสุขก็แล้วกัน แล้วก็พบกับสิ่งที่คุณต้องการถ้าเกิดคุณตั้งหลักปักฐานไม่ได้ที่ผ่านมาเลย อันนี้เดี๋ยวค่อยพูดกันนะครับในดวงจร และอย่างหนึ่งคือราศีเมษเป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ถ้าคุณตอนเด็กเนี่ยคุณเป็นคนที่ไม่ตั้งใจเรียนเลยยังไงขี้หมูขี้หมายังไงโตขึ้นมาคุณก็ เขาเรียกว่ามีหลักแหล่งของตัวเองแน่นอนน่ะยังไงคุณก็อาจจะ มีธุรกิจเป็นของตัวเองเป็นเจ้านายตัวเองอาจจะถ้าคุณเป็นลูกน้องคุณไม่ใช่เป็นลูกน้องระดับล่างแน่นอนถ้าคุณเป็นคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยยังไงคุณก็ เป็นหัวหน้า งานหรือเป็นคนที่มีตำแหน่งใหญ่โตผมพูดอย่างเงี้ยแต่ราศีไม่มีอยู่หนึ่งอย่างนะก็คือไม่ชอบที่จะเป็นลูกน้องใครยังไงคุณก็จะต้องเป็นเจ้านายตัวเองครับผมเป็นเจ้านายตัวเองหรือมีธุรกิจใหญ่โตมีอะไรบางอย่างที่เป็นชิ้นเป็นอันเป็นของตัวเองเพราะไม่ใช่เป็นราศีที่ชอบที่จะให้คนเขากดขี่เป็นราศีที่มีความทะเยอทะยานสูงชอบที่จะกระตือรือร้นขยันทำมาหากินและผมถึงบอกไงว่าราศีเมษ เป็นราศีที่ยังไงมีสิทธิ์ที่จะร่ำรวยได้สูงมาก เป็นถึงเฒ่าแก่เป็นถึงคุณหญิงคุณนายถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะและผมจะบอกว่าราศีเมษที่เป็นผู้หญิงคุณจะเก่งไม่แพ้ผู้ชาย ที่เก่งๆนะไม่ใช่ผู้ชายกระจอกนะคุณจะเก่งไม่แพ้ผู้ชายหลายๆคนที่มีความสามารถสูงอย่างเช่นว่าผู้ชายทำอะไรได้หลายอย่างผู้หญิงราศีเมษก็จะทำอะไรได้มากกว่าผู้ชายเหล่านั้นได้ด้วยหรือบางคนก็อาจจะเขาเรียกว่าเสมอเทียบกับผู้ชายที่เก่งๆถ้าเกิดมีความสามารถลดน้อยลงมาหน่อยแต่ยังไงคุณก็จะมีความเก่งกาจไม่แพ้ผู้ชายที่มีความสามารถสูงก็คือเห็นผู้ชายทำอะไรได้ผู้หญิงราศีเมษก็ต้องทำได้ นะครับผมเป็นคนที่มีความสามารถสูงเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นสูงค่อนข้าง hyper บางคนนะอาจจะค่อนข้าง hyper มีความที่กระตือรือร้นอะไรอย่างนี้ที่ผมบอก นะครับผมเป็นราศีที่ค่อนข้างจะมีโชคทีเดียวในดวงพื้นดวง คุณคงน่าจะรู้นะว่าดวงพื้นดวงคืออะไรผมคงไม่ต้องอธิบายให้มากความนะครับผมดวงพื้นดวงก็คือดวงที่คุณมีมาแต่เกิดก็คือเป็นดวงที่ติดตัวมาแต่เกิดเลยนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษเป็นคนที่ค่อนข้างโชคดีมีทุนรอนมาแต่กำเนิดนะครับผมแต่ถ้าถามว่าจะดูดวงปัจจัยอื่นๆมันก็สำคัญด้วยแต่ผมจะเน้นเฉพาะราศีเมษเท่านั้นว่าราศีเมษดวงจริงๆของราศีเมษมันเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดเทียบวันเดือนปีอะไรอย่างอื่นมันก็ต้องดูอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือว่าอะไรอย่างอื่นดีก็อันนี้ก็อีกทางหนึ่งนะครับผมมาดูดวงจร แต่ผมจะบอกว่า ราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะมีความทะเยอทะยานสูงเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าความทะเยอทะยาน passion หรือแรงปรารถนาที่ว่าจะร่ำรวยให้ได้เนี่ย มันจะทำให้คุณนำตัวคุณไปสู่ความสำเร็จแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยโชคดีมีชัยเพราะว่าความปรารถนาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คุณจะขาดความปรารถนาหรือว่าบางคนนะอันนี้ผมขอพูดหน่อยนึงว่า เงินไม่สำคัญเงินไม่ดีเงินเป็นอสรพิษแล้วก็ ปฏิบัติตัวแบบสมถะเข้าสู่ธรรมะบางคนคิดจะบวชเลยด้วยซ้ำอันนี้อาจจะไม่ใช่ตัวคุณสำหรับใครหลายๆคนแต่บางคนคิดสิ่งพวกนั้นถามว่าเขาซื่อสัตย์กับใจตัวเองจริงๆเหรอมีใครบ้างที่ไม่ต้องการเงินอันนี้ขอพูดตรงๆแต่ชาวราศีเมษหลายคนอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเขาซื่อสัตย์กับใจตัวเองเขาเรียกว่าเป็นคนปากว่ามือถึง ผมไม่ได้ด่านะแต่หมายถึงว่า เป็นคนที่คิดอะไรก็ทำตามความรู้สึกของตัวเองผมหมายถึงอย่างนี้แต่บางทีปากของผมเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนด่านะแต่ว่าผมพูดอาจจะไม่รู้พูดแบบยังไงนะแต่เขาเป็นคนที่ คิดอะไรทำตามความรู้สึกของตัวเองผมพูดอย่างนี้ดีกว่าก็คือไม่เสแสร้งอะอะไรอย่างเงี้ย เรามาดูดวงจร อันเนี้ยดวงจรนะครับผม ดวงจรของชาวราศีเมษในช่วงนี้ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับผมแล้วก็ในช่วงเดือนกุมภามีนาเมษาผมจะบอกว่าเน้นเดือนมีนานะครับ ดวงของคุณถือเป็นดวงที่โชคดีมากๆในช่วงนี้ถ้าคุณคิดจะต้องการที่จะ มีความรักหรือสร้างหลักปักฐานอะไรขึ้นมานะครับผม คุณจะประสบความสำเร็จในการสร้างหลักปักฐานขึ้นมาได้เป็นชิ้นเป็นอันนะครับผม อย่างหนึ่งถ้าคุณต้องการแต่งงานอาจจะมีคู่เข้ามาด้วยก็ได้หรือว่าอาจจะ อยู่ด้วยกันกับคู่ไปนานแล้ว แต่ว่าต้องการที่จะสร้างหลักปักฐานแต่งงานเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาหรือว่าต้องการทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันหรือว่าคุณอาจจะมีรุ่มๆดอนๆมานานแล้วหรือไม่เคยที่จะประสบความสำเร็จสักทีอะไรยังไงเพราะช่วงที่ผ่านมาชาวราศีเมษเนี่ยมันเป็นช่วงที่หลายคนทำชาวราศีเมษอาจจะเจอสิ่งที่ไม่ค่อยดีผ่านมาแต่คุณจะเห็นไหมว่าไม้เท้าหลายคนนะครับไม่ใช่บอกทุกคนเพราะว่าหลายคนจะมีดวงช่วยดวงอะไรอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าเนี่ยมันขึ้นมาเป็นสีไม้เท้าสีไม้เท้าหมายถึงเริ่มต้นที่จะปักหลักปักฐานขึ้นมามีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันของตัวเองสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ทำบริษัทอะไรใหญ่ๆโตๆอยู่ ก็แสดงว่าบริษัทของคุณจะเริ่มมีความไม่ใช่เริ่มนะเขาเรียกว่าเจริญก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆเพราะไพ่ใบนี้ผมพูดตรงๆเลยว่ามันเป็นไพ่ที่ดีมากๆสำหรับคนที่ต้องการทำธุรกิจต้องการที่จะเริ่มสร้างธุรกิจเป็นชิ้นเป็นอัน เป็นไพ่ที่ดีอ่ะผมใช้คำนี้ดีกว่า เป็นไพ่ที่สร้างหลักปักฐานสร้างหลักอะไรขึ้นมาได้เป็นเขาเรียกว่า เป็นไพ่ของความมั่นคงอ่ะเรียกอย่างนี้ดีกว่าเป็นไพ่ของความมั่นคงเป็นไพ่ของความที่เริ่มต้นทำอะไรขึ้นมาได้ เป็นหลักเป็นแหล่งใช่อย่างนี้ดีกว่า และถ้าใครแต่งงานเรื่องความรักก็จะเป็นไพ่ที่มั่นคง ตอนนี้ดวงคุณเริ่มดีขึ้นถ้าใครที่ ไม่ดีอ่ะใช้คำนี้ดีกว่า ก็กำลังจะมั่นคงขึ้นดีขึ้นหรือเริ่มที่จะ มั่นคงใช้คำนี้ดีกว่า เป็นไพ่ที่ดีครับผมแล้วอย่างหนึ่งคือชีวิตของคุณมีความสุขชีวิตของคุณ เขาเรียกว่าชีวิตของคุณเนี่ย ดีอ่ะใช้คำนี้ชีวิตของคุณดีชีวิตของคุณ กำลังจะเริ่มไปสู่หนทางที่ดีแล้วนะครับผมไพ่ใบนี้ไม่มีอะไรมากครับผมคือดีมีความสุขแล้วก็ถ้าใครที่ธุรกิจของคุณอยากให้ปังก็ปังครับสมใจสมปรารถนาดีทุกอย่างเพราะว่าสี่ไม้เท้าเห็นไหมครับเป็นไพ่ที่มีช่อใบลอเรลเนี่ยคล้องอยู่ก็เป็นไพ่ที่สมหวังสมปรารถนาใครคิดการอะไรก็เริ่มต้นแต่มันไพ่ของการที่เริ่มมั่นคงนะไม่ใช่ไพ่ของประสบความสำเร็จอย่างล้นเหลือเป็นไพ่ของการที่มีธุรกิจมีความรักมีการไม่ว่าคุณอยากจะได้อะไรก็แล้วแต่มันจะสมปรารถนาภายในเดือนมีนา เมษาอะไรประมาณนี้นะครับผมมันจะเริ่มมั่นคงเริ่มมีอะไรสิ่งที่ดี เริ่มนะครับผมใช้คำนี้ว่าเริ่มมั่นคงเริ่มอะไรต่างๆนะครับผมหรือบางทีถ้าใครที่ขยายไปไกลแล้วมันก็จะ สำหรับคนที่ขยายไปไกลแล้วนะครับผมก็อาจจะ แบบว่า ดีอะใช้คำนี้ใช้คำว่าดีผมไม่รู้จะใช้คำไหนนะ คำว่าดีก็คือดีนะครับผมใช้คำนี้ก็แล้วกัน ก็คือเตรียมตัวเฮได้เลยบางคนอาจจะจัดงานมงคลก็ได้นะใช้คำนี้งานมงคลในที่นี้ไม่ใช่งานแต่งงานเสมอไปนะแต่บางคนก็จะเป็นงานแต่งงานแต่ก็คือมันจะมีอะไรที่เป็นมงคลเกิดขึ้นนะใช้คำนี้ดีกว่านะครับผมจบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีเมษในเดือน มีนาคมพ.ศ. 2565แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซี นะครับผม ใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 มาได้นะครับผมทิ้งไลน์ดีไว้ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมก็ทักไลน์ดี tharush256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างมาได้ นะครับผม ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผม ใต้ข้อความด้านล่างคลิป วิธีการทักเข้ามาก็สอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูเข้ามาผมจะส่งรายละเอียดให้ไปใครที่ต้องการทักเข้ามาก็สอบถามเข้ารายละเอียดสอบถามรายดี ทักเข้ามาไลน์ดีนะครับผมก็ผมจะส่งรายดีผมจะส่งรายละเอียดไปให้ใครที่สอบถามรายละเอียด ก็สอบถามรายละเอียดค่าครูมา วิธีการดูมีดูลายมือพีซี2อย่างนะครับผมลายมือพีซี2อย่างนะครับ ก็สอบถามเข้ามา ก็รายละเอียดยังไงก็เดี๋ยวส่งไปให้ ก็เวลาดู ถ้าเกิดทักกันไปทักกันมาไม่เรื่องบางทีผมจะเป็นฝ่ายโทรไลน์ไปหาคุณก็ไม่ต้องตกใจไปนะบางท่านจะเป็นผู้โชคดีรับการโทรไลน์ไปจากผมก็เป็นได้บางท่านจะเป็นผู้โชคดีรับการโทรไลน์ไปจากผมก็เป็นได้นะ แล้วส่วนเวลาดูผมไม่พิมพ์ส่งไปผมไม่อัดเสียงส่งไปนะผมดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์บางท่านเป็นผู้โชคดีบางท่านเนี่ยผมดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์นะให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่จริงใจกับปัญหาของคุณไปนะครับผม มีวิธีหนึ่งดูที่สำนักงานใครที่ต้องการดูแบบที่สำนักงานแบบ VIP ผมเรียกว่าแบบ VIP นะ4อย่างจุใจลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบหลายคนมาดูกับผมไม่ว่าจะเป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศเป็น CEO ชื่อดังของเมืองไทยเป็นผู้จัดการธนาคารเป็นหลายคนที่โด่งดังมีประวัติอะไรต่างๆที่ดีๆหลายคน บางคนบินมาไกลจากต่างประเทศที่ว่าเป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศบินมาไกลจากต่างประเทศนะครับมาดูกับผมตั้งการมาดูกับผมจริงจัง หรือบางคนเป็นคนใหญ่คนโตมากมายก็มาดูกับผมแบบ VIP ก็เขาเหล่านั้นชีวิตประสบความสำเร็จไปแล้วหลายคนที่เคยมีหนี้มาก่อนที่เคยเป็นลูกจ้างบริษัทมาก่อนแล้วตอนนี้ชีวิตร่ำรวยไปหลายคนบางคนไปประกอบธุรกิจของตัวเองก็สิ่งเดียวที่เขามีมาคือแรงใจในการพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้าถ้าคุณมีสำหรับชีวิตของคุณเนี่ยก็การันตีความสำเร็จไปแล้วกว่าครึ่งถ้ามาดูกับผมนะครับผม ก็ประมาณนี้แบบ VIP ส่วนอีกแบบนึงคือแบบธรรมดามีลายมือพี่ซีจำกัดเวลาที่1 ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานนะครับผม ก็ถ้าเป็นแบบ VIP ก็คือเต็มที่กันไปเลยนะครับผมที่สำนักงานก็ประมาณนี้มีแบบออนไลน์ธรรมดาที่สำนักงานแล้วก็ VIP ที่สำนักงานก็ประมาณนี้นะครับผมใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจด้วยฝาก กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับผม วันนี้ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก็ เชื่อมั่นในการกระทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าแน่นอนวันนี้ลาทุกท่านเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ